สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะคุณครูอ้อมก็สอนวิชาดนตรีนะคะ นักเรียนก็เห็นคุณครูอ้อม หลายครั้งแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบ นะคะ อ่าทีนี้ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ให้นักเรียนเนี่ยทำนะแล้วก็ส่งมาในอัลบั้มเพราะคราวที่แล้วครูให้ใส่ในอัลบั้มใช่ไหมคะอ่านะคะ เดี๋ยวคุณครูดูเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้น แล้วก็เลขที่ให้คุณครูเนี่ยนะคะ นักเรียนก็ทำแล้วเนี่ยก็ส่งมาก็ได้ค่ะนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เอ่อนักเรียน ก็รักษาสุขภาพด้วย นะคะ จะมันจะทำให้การเรียนการสอนเนี่ยสำหรับครู แล้วก็นักเรียนเนี่ยง่ายขึ้นใช่ไหมลูกนะคะอ่ะต่อไปเราเข้าสู่บทเรียนกันเนาะนะคะ ก็คง ไม่ยาก นะครูครูจะพยายามสอนเนี่ย ในเรื่องของเนื้อหาไปเป็น step step ไป นะคะ เรื่องอะไรเอ่ยนะคะเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี อ่ะนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราก็ไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะคะลูกนะคะ นักเรียนวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของโน้ตเพลงไทยนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรรู้มันจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สัญลักษณ์โน้ตเพลงไทย แล้วก็ สองนะคะ การบันทึกโน้ตเพลงไทย นะคะ สาม การอ่านโน้ตเพลงไทย สี่ โน้ตเพลงไทยมีอัตราจังหวะสองชั้น นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนในหัวข้อ อันแรกก่อน นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ สัญลักษณ์โน้ตเพลงไทย ตัวโน้ต ตัวโน้ตก็คือเครื่องหมาย และสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนเสียงดนตรีนะคะ โน้ตเพลงไทยมีสัญลักษณ์ดังนี้ นั่นคือ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือการเรียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูงนะลูกนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ้าว ไหนเราลองมาฝึก ร้อง พร้อมกันเนาะ พร้อมไหมคะลูกนะคะ เริ่มเลยนะ พอครูนับหนึ่งสองสามแล้วนักเรียนก็ร้องพร้อมครูนะ อ่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ต่อไปเสียงสูงมาหาเสียงเสียงต่ำนะลูกอ่ะ ที ลา ซอนฟา มี เล โด อ่าเมื่อเด็กๆนะคะร้องพร้อมๆกับครูแล้วนะคะเด็กๆก็เก่งมากนะคะอ่าทีนี้ต่อไปนะคะอ่าเราก็มา ดูกันว่าคำว่าโดเนี่ยมันแทนพยัญชนะอะไรนะคะคำว่าโดก็แทนพยัญชนะคือตัวตัวอะไรนะดอเด็กนะคะคำว่าเร นะเรเนี่ยแทนพยัญชนะอะไรลูกรอเรือต่อไปนะคะมี มีแทนพยัญชนะอะไรคะ มอม้า ต่อไป ฟา แทนพยัญชนะอะไรคะฟอฟันใช่ไหมลูกนะคะต่อไปซอนแทนพยัญชนะอะไรเอ่ยซอโซ่นะคะ ลาแทนพยัญชนะอะไรคะลอลิง ต่อไปทีแทนพยัญชนะ ทอทหารใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะอีกนิดนึงสำหรับโน้ตที่มีเสียงสูงนะคะมันก็จะมีจุดอยู่บนตัวโน้ตตัวนั้นนะคะแต่ถ้าโน้ตตัวไหนที่มันเสียงต่ำก็จะมีจุดอยู่ด้านล่างของตัวโน้ตนั้นนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะการบันทึกโน้ตเพลงไทยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นแปดห้องต่อหนึ่งบรรทัด และในหนึ่งห้องเนี่ยนะคะลูกมันก็จะบันทึกตัวโน้ตได้สี่ตัว นะคะเช่น นั้นนักเรียนดูตัวอย่างโน้ตเพลงลาวดวงเดือนอันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งนะลูก นะคะ อ่าต่อไปนะคะนักเรียนจะเห็นเลยนะคะเมื่อนักเรียนดูตัวอย่างแล้วนะคะเขาบอกว่า อ่านักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวโน้ตบางห้องมันก็ไม่มีใช่ไหมลูกนะอ่ามีแต่ขีดใช่ไหมคะอ่านะคะ อ่าบางห้องก็มีตัวโน้ตไม่เท่ากันนะคะเขาบอกว่าจำนวนตัวโน้ตในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีสี่ตัวบ้างสามตัวบ้างสองตัวบ้างหนึ่งตัวบ้างนะคะหรือไม่มีตัวโน้ตนั้นก็ขึ้นอยู่กับทำนองเพลง นะคะเพราะว่าถ้าในห้องนั้นน่ะมีตัวโน้ตไม่ครบมันก็จะใช้เครื่องหมายขีดแทนที่ตำแหน่งของตัวโน้ตที่อยู่ในห้อง เป็นการบอกความยาวของเสียงตัวโน้ตที่อยู่ข้างหน้าให้มีเสียงยาวขึ้น สัปดาห์นี้แค่นี้ก่อนนะคะ นะคะนักเรียนก็คงได้รับความรู้เยอะมากแล้วนะคะแล้วเราจะเจอกันใหม่ นะคะลูกในสัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย